ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน มาพบกับนุชาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับนุชาจะมาตอบคำถามนะครับที่หลายๆคนสอบถามกับนุชามาเยอะมากๆเลยนะครับทาง inbox คำถามถามว่าพี่นุชาครับทำยังไงเวลาที่เราเป็นสิวแล้วเนี่ยจะทำให้เราอะไม่เครียด ซึ่งหลายๆคนแน่นอนอยู่แล้วครับที่นุชาเคยเป็นสิวมาก่อน เมื่อแบบห้าปีที่แล้วเนี่ยเวลาที่เราเป็นสิวเนี่ยเรามักจะมีอาการเครียดเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เวลาที่เราไปโรงเรียนไปมหาลัยไปตลาดนัดอะไรต่างๆเนี่ยคนก็จะมองหน้าเราแล้วพอที่เราเห็นพฤติกรรมของคนเหล่านั้นเนี่ยเราก็จะมาทบทวนกับตัวเองว่าเอ๊ะตอนนี้อาการสิวของเราเนี่ยมันเป็นในระดับที่มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอหลายๆคนเป็นไหมครับเพราะว่าเวลาที่เราอ่ะคนอื่นทักเราคนอื่นมองเราหรือว่าเรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองในขณะที่เราเป็นสิวอยู่ส่งผลทำให้เราไม่มีความมั่นใจแล้วทำให้เราเครียดเพิ่มมากขึ้นซึ่งหลายๆคนทราบไหมครับว่าความเครียดนี่แหละเป็นบ่อกเกิดทำให้เรามีความทุกข์นะครับแล้วก็ยิ่งทำให้ร่างกายของเราแย่ลงส่งผลทำให้สิวของเรามีอาการที่แย่ลงแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆจากผลวิจัยของต่างประเทศเขาบอกว่าความเครียดส่งผลทำให้เกิดสิวเพิ่มมากขึ้นและเมื่อเรายิ่งเครียดอาการสิวของเรายิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆดังนั้นนะครับนุชาจะมาบอกถึงห้าวิธีที่เราสามารถช่วยลดความเครียดเมื่อเราเป็นสิวได้ซึ่งนุชาพบว่าห้าข้อนี้เป็นห้าข้อที่นุชาเคยทำแล้วแล้วช่วงที่นุชาแบบไปทำเลเซอร์หลุมสิวมาหรือว่าไปตากแดดมาแล้วก็ทีนี้มีสิวขึ้นเม็ดสองเม็ดอะไรต่างๆเนี่ยบางทีขึ้นเป็นสิบเม็ดนะครับทุกคนแล้วทีเนี้ยมันก็เกิดภาวะความเครียดเกิดขึ้นได้แต่นุชาก็สามารถใช้เทคนิคเนี้ยห้าเทคนิคในการกำจัดบริหารความเครียดของเราให้หายไปได้อย่างรวดเร็วนะครับหนึ่งก็คือเราจะต้องเลิกส่องกระจกระหว่างวันอ่าใครที่มีปัญหาเรื่องสิวนะครับแน่นอนอยู่แล้วเราจะต้อง ส่องกระจกดูโทรศัพท์มือถือเปิดแอปพลิเคชันที่สามารถเหมือนกับจะถ่ายภาพของตัวเองอะแต่ดูตัวเองผ่านกระจกแบบนี้ตลอดเวลาอย่างเช่น เราก็จะถ่ายภาพต่างๆอะไรเงี้ยนะเออแล้วก็ซูมดูว่าเฮ้ยตอนนี้สิวของเราเนี่ยมันเยอะในระดับไหนนะครับแล้วก็ยิ่งเราไปโฟกัสที่มันมีปัญหาเรื่องสิวเนี่ยเราก็จะยิ่งเครียดดังนั้นนะครับข้อแรกเลยนะครับที่นุชาอยากจะแนะนำก็คือเลิกส่องกระจกระหว่างวันเลิกส่องแบบขนาดกระจกโทรศัพท์มือถือเนี่ยทุกคนก็จะแบบเฮ้ยดูสิวสักหน่อยซิดูปัญหาผิวสักหน่อยซิดังนั้นนะครับเลิกไปเลยเพราะว่าการส่องกระจกบ่อยๆยิ่งทำให้เราอะรู้สึกเครียดนะครับแล้วก็เวลาที่เราอะอยากจะส่องจริงๆก็คือตอนเช้ากับตอนเย็นก็พอนะครับเพื่อที่จะลดการดูหน้าของเรานะครับแล้วก็ลดความเครียดของเรานะครับข้อที่สองนะครับคือการหากิจกรรมสนุกๆทำเพื่อหลีกเลี่ยงความสนใจที่เราจะมาโฟกัสเกี่ยวกับสิวอย่างเดียวดังนั้นนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องหมกมุ่นอยู่กับตัวเองอยู่แต่กับห้องนอนอยู่กับบ้านไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนเลยนุชาแนะนำให้ออกไปนอกบ้านไปเที่ยวตามแหล่งธรรมชาติสวนสาธารณะไปปั่นจักรยานไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเดินป่าไปเที่ยวน้ำตกอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเลิกสนใจเกี่ยวกับผิวหน้าของเราเนี่ยให้ น้อยลงมากที่สุดนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่เครียด ซึ่งนุชาเนี่ยชอบมากๆเลยเมื่อก่อนนะครับที่นุชาเป็นสิวเยอะนะครับสิ่งที่นุชาจะชอบทำก็คือนุชาเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเนาะตอนนั้นอ่ะก็คือแบบเรียนช่วงมหาลัยอ่ะนุชาก็จะชอบนั่งรถสองแถวไป สวนสาธารณะอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะไปดูต้นไม้ไปดูนกไปสูดอากาศอะไรต่างๆ ก็จะทำให้นุชาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยโลกเนี้ยมันยังมีอะไรที่มันน่ามองอีกเยอะนะแล้วก็ทำให้นุชารู้สึกว่าความเครียดของเราเนี่ยมันดูน้อยลงนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันบางเบาลง อันนี้ก็ช่วยได้นะครับเปลี่ยนไปทำกิจกรรมอะไรดีๆ เพื่อที่จะเปลี่ยนโฟกัสไม่ให้โฟกัสแค่ปัญหาสิวของเรานะครับถือว่าเฮ้ยเป็นข้อที่ใช้ได้ใช้ได้นะครับข้อที่สามนะครับเป็นสิ่งที่นุชาทำอยู่เป็นประจำเลยนะครับแล้วก็เมื่อก่อนไม่ค่อยทำแต่ตอนนี้เริ่มทำนะครับก็คือการไปออกกำลังกาย ซึ่งนุชาพบว่าการที่เราออกกำลังกายเนี่ยส่งผลทำให้เรามีความสุขง่าย แล้วก็สามารถลดปัญหาความเครียดจากการทำงานจากสิวหรือจากปัญหาผิวจากบุคลิกภาพอะไรต่างๆ เพราะว่าเวลาที่เราอ่ะออกกำลังกายสมองของเราเนี่ยจะสร้างสารเคมีที่ทำให้เรามีความสุขเกิดขึ้น เวลาที่เราออกกำลังกายหลายๆ คนเป็นไหมที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยนอนเต็มอิ่มอ่ะอาจจะอาจจะส่วนหนึ่งก็คือมันเหนื่อยเนาะอันนี้ก็เกิดขึ้นได้ แต่นุชารู้สึกว่าเฮ้ยเวลาที่นุชาไปออกกำลังกายมาแล้วเนี่ยนุชาจะ active กับงานก็คือขยันทำงานมีความสุขในการคิดงานใหม่ๆสามารถถ่ายคลิปให้ทุกคนดูได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถคิดโปรเจกต์อะไรต่างๆ ช่วยเหลือผู้คนได้อย่างมากขึ้น แล้วก็ทีเนี้ยเวลาที่เราออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับนุชาคิดว่าเวลาที่กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือว่าบุคลิกภาพของเราดีขึ้น จะทำให้เราอะรู้สึกว่าเรารักตัวเองเพิ่มมากขึ้นเคารพตัวเองเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่เราอะต้องขยันในการทำมีวินัยในการออกกำลังกาย กว่าที่จะได้กล้ามกว่าที่จะเพิ่มน้ำหนักกว่าที่จะลดน้ำหนักได้ หรือว่ากว่าที่เราอะจะแก้หลังค่อมหลังงออะไรต่างๆ ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่นุชาคิดว่ามันสนุกกว่าการที่เราอะจะเอาใจของเราเนี่ยไปโฟกัสแต่ปัญหาเรื่องสิว ผิวหน้าหลุมสิวอะไรต่างๆ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็มีปัญหาในตัวเองอยู่แล้วในแต่ละคนเยอะมากๆ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับ ดังนั้นลองเปลี่ยนวิธีจากที่เครียดๆเนี่ยไปวิ่งวิ่งมาราธอนก็ได้วิ่งจ็อกกิ้งตามสวนสาธารณะอะไรต่างๆ หรือว่าไปเล่นฟิตเนสก็สามารถช่วยได้ครับข้อที่สี่นะครับคือเป็นข้อที่หลายๆคนน่าจะไม่เคยได้ยินนะครับก็คือการคิดภาพดีๆ ความจริงแล้วนะครับที่นุชาได้ศึกษาศาสตร์ที่เรียกว่า เอ็น แอล พี หรือว่าจิตวิทยาเกี่ยวกับการใช้สมองอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าการที่เราอ่ะจะประสบความสำเร็จได้ก็คือเกิดจากการที่เราคิดภาพดีๆในหัวของเราหลายๆคนเป็นไหมครับที่เวลาที่เราอ่ะอยากจะทำนั่นทำนี่และทีเนี้ยสิ่งต่างๆที่เราเคยนึกเคยอยากได้ มันก็จะปรากฏตามที่เราเคยนึกต่างกับคนที่เขาอ่ะไม่เคยคิดเลยว่าเขาอ่ะจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆขึ้น แล้วทีเนี้ยเขาก็ไม่ได้แบบนั้นจริงๆ มันเหมือนกับการตั้งเป้าหมายอะครับก็คือเวลาที่เราคิดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะหาวิธีการในการบรรลุวัตถุประสงค์ของเรา ดังนั้นนะครับนุชาอยากจะชวนให้ทุกคน จากที่เราอาจจะคิดภาพในหัวของเราแบบยังไงอะคือแบบสิวเยอะใช่ไหมหรือว่ามีคนทักเรื่องสิวของเราไปที่ไหนก็มีแต่คนทักเราก็จะมาเปลี่ยนแบบภาพใหม่ๆก็คือแบบเฮ้ยสิวของเราหายสุขภาพของเราดีขึ้นเรามีชีวิตที่ดีขึ้นเราสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ทำงานแบบอย่างมั่นใจอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถช่วยทำให้เราอ่ะมีความสุขเดี๋ยวนั้นทันทีซึ่งวิธีการนี้นะครับเป็นวิธีการที่ทำได้ยากพอสมควรเลยเพราะว่าสมองของเราเนี่ยมันจะคุ้นชินเกี่ยวกับด้านลบนะครับก็คือแบบว่าเฮ้ยเรื่องซุบซิบนินทาเนี่ยสนุกจังเลยเรื่องที่แบบคนอื่นเขาพูดเรื่องไม่ดีเนี่ยเราจะชอบมากแต่เวลาที่เราอ่ะจะคิดสิ่งดีๆเนี่ยมันจะยากมากดังนั้นนะครับเราจะต้องค่อยๆ train สมองของเรา train ความคิดของเราเนี่ยให้ไปในทิศทางที่มันเป็นภาพที่บวกเพิ่มมากขึ้นวิธีนี้นะครับสามารถใช้ได้ทั้งกับเวลาที่เราเครียดจากการทำงานนะครับหรือว่าเครียดจากอะไรสิ่งต่างๆเนี่ยที่มันไม่เกี่ยวข้องกับสิวก็สามารถทำได้ครับข้อที่ห้านะครับเป็นข้อที่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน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 ใช่อ่ะคือมันใช่สำหรับนุชามากๆก็คือนุชาชอบประโยคนี้ก็คือเราอย่าไปพยายามเปลี่ยนในสิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้ในตอนนี้คือหลายๆคนนะครับที่มีความทุกข์เกี่ยวกับตัวเองอย่างเช่นมีปัญหาเรื่องสิวนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องภาพลักษณ์มีฝ้ามีกระมีหลุมสิวอะไรต่างๆนะครับหรือว่าบางคนอ้วนน้ำหนักเยอะผอมเกินแล้วทีเนี้ยเราอยากจะเปลี่ยนแปลงให้เราอ่ะเป็นเราในแบบที่เราต้องการซึ่งบางครั้งนะครับมันเปลี่ยนแปลงตอนนี้ไม่ได้นะเวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนในสิ่งที่มันเปลี่ยนไม่ได้ในตอนนี้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้เรามีความทุกข์มากขึ้นดังนั้นนะครับนุชาคิดว่าการที่เราอ่ะค่อยๆลงมือทำไปในแต่ละวันแล้วเราก็ค่อยๆปรับไปวันทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆทำไปจนมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นุชาทำแล้วก็คิดมาตลอดเลยเพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราอ่ะอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ในตอนนี้ขณะที่เราอ่ะอยากจะให้เราอ่ะคิดดีๆอยู่ตลอดเวลามันยังไม่สามารถทำได้เลยนับภาษาอะไรนะครับที่เราอ่ะจะสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ให้เป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการมันเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นเราจะต้องทบทวนนิดนึงนะครับก็คือเลิกส่องกระจกข้อสองก็คือหากิจกรรมใหม่ๆแทนหยุดโฟกัสเรื่องสิวนะครับแล้วก็ข้อสามก็คือไปออกกำลังกายข้อสี่นะครับก็คือการคิดภาพดีๆข้อห้านะครับก็คืออย่าพยายามเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราอ่ะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ในตอนนี้ก็จะทำให้เราอ่ะเครียดจากปัญหาสิวน้อยลงนะครับเอาละครับห้าข้อนี้นะครับนุชาก็คิดว่าหลายๆคนถ้าเอาไปทำแล้วนะครับก็สามารถช่วยลดปัญหาเรื่องความเครียดจากการเป็นสิวได้นะครับหรือว่าแม้กระทั่งเกี่ยวกับการทำงานนะครับหรือว่าเครียดจากสิ่งต่างๆที่เราเกิดขึ้นในแต่ละวันเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ในแต่ละวันมันก็สามารถสร้างความเครียดให้เราเกิดขึ้นได้เนาะสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆจากนุชาที่นี่นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย